สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เรามากับผมคนเดิมซึ่งตอนนี้ผมได้ลงคลิปเกี่ยวกับทอเบคอนไป แต่ใช่นะผมรู้สึกว่าผมออกเร็วไปหน่อยทำให้ผมยังไม่เจอทอเบคอน คราวนี้ผมเลยจะมาอยู่ให้นานกว่าเดิมให้ได้นะ แล้วก็คราวนี้ผมจะพายออมสินมาเล่นด้วยเพราะกูกลัว แล้วก็ B B อยู่ไหนวะ A
CON
C O N อ่ะเข้ามาออมสิน
ได้เลยพี่
เดี๋ยวผมขอเบาเสียงก่อนนะฮะ
ก็คือแบบเราจะมาท้าพิสูจน์ตำนานนะครับว่าตำนานนี้แม่งไม่มีจริง
ใช่ ผมเชื่อไว้ว่า มันน่าจะมีคนหลายคนที่กลัว ไม่กล้าเล่นกลัวการเล่นตอนนี้ เพราะว่าไอ้พวกตำนานเป็นยาวอ่ะแน่จะไม่พวกคุณกลัว เพราะฉะนั้นไง เราเลยจะมาพิสูจน์ความจริงว่ามันน่ะไม่มีอยู่จริง
และถ้าเกิดว่ามันโผล่มาผมจะไปกระโดดถีบหน้ามัน
พวกเราไม่กลัวเหรอเว้ย เพราะว่ารหัสนี้เกิดมาเพื่อโดนแบน แล้วก็ชายฮาเหมือนเดิมเราพาและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือผมมากับไปออมสิน
ใช่
ซึ่งจะถามว่าเพราะอะไร บางทีพอทอเบคอนอาจจะไม่โผล่มาเป็นเพราะว่า ผมไม่สนอยู่แล้วฮะมันอาจจะโผล่มาก็ได้หรือไม่โผล่มาก็ได้ อีกอย่างหนึ่งผมไปเจอคลิปหนึ่งมาฮะ คือแบบแม่งอยู่กัน3คนมันยังมาเลย2คนมันก็ต้องมา2คนมันอาจจะเอาสินมานี่ก่อน เราต้องว้าปลาอันนี้ไงที่ปลูกผัก
โอเค
ว้าปลาทีนี้ อ่ะพิมพ์ตามพี่เลย พิมพ์ว่าทอเบคอนนะ A C O N
A C O N โอ้ย โอเค
อ่ะทีนี้กด พี่พิมพ์แล้ว นี่ต้องกดค้างออมสินเดี๋ยวพี่ ผมขอ
ไม่อะเครื่องผมมันไม่เหมือนพี่อะ
อ่ะงั้นก็อีกรอบหนึ่งนะฮะเอาเซน
ฮะ
เอ็งก็มาพิมพ์หน้าร้านค้าของพี่ดิ
โอเคได้
ทอเบคอน แล้วก็ ชิบหายแล้วก็ลืมกดคัดลอก T ไหนวะ T
C O N แล้วก็
A L L D
B
แล้ว B
A C O N โอเค พิมพ์3 ครั้งแล้ว
A
ไปซ่อน ไปซ่อน
C O N เอาละฮะคราวนี้ผมไม่กลัวแล้วผมอยู่กับออมสินเอาละออมสินทีนี้แล้วก็นะเล่นกลัวการเล่นตามปกติเลยมาปลุกสวนปลุกสวน
เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆตรงนี้
อะไร ไม่มีอะไรนะเว้ย ไปเล่นปลูกแครอทเถอะออมสินไม่มีอยู่จริงหรอกไปเล่นตามปกติไป
มันเห็นอีกแล้ว
มันเป็นอะไรของมึงเนี่ย panic เหรอ
มันเห็นวาร์ปไปอ่ะ
มึงเกิดอาการ panic หรือไงเนี่ยออมสิน ไปปลูกสวนดิไปปลูกแครอทของมึงอ่ะ
เหมือนกูเห็นอะไรบางอย่าง
โอ้ยออมสินไม่ต้องคิดมากมันไม่มีจริงหรอก ใช่ไหมทุกคนมันไม่มีอยู่จริงเนาะ จะไปกลัวอะไรวะเราก็อยู่ตั้งสองคนถ้าเจอมันก็วิ่งเข้าไปต่อยเลยออมสิน
ผมเจอละเหมือนผมจะเจอละ เงาอะไรดำๆแม่งตรงนั้นนั่น
อะไรไม่มี ชี้อะไรของมึงเนี่ยก็ไม่เห็นอะไรเลย
ว่าหายไป
ออมสินมึงอย่าแต่งเรื่องให้คนดูดูดิไอ้แม่ง จะกลัวอะไรเยอะแยะวะหรืออะไรมึง panic เหรอ อาการ panic แน่เลยอะสภาพเนี้ย สภาพนี้มึง panic แล้วล่ะออมสิน ไอ้ออมสินมึงไปไหน เอ้ยมาเล่นตามปกติก่อนออมสิน แม่งเอ้ยวิ่งตก map ไปทำเพื่อ ออมสินตอบกูหน่อย ไอ้ออมสิน ออมสิน
อะไร
เอ้ยตอบหน่อยดิ เอ้ยออมสิน
อะไรอ่ะ
แล้วทำไมเองไม่เล่นตามปกติอะ ไม่ต้องคิดมากออมสินเนี่ยมันก็แค่กุ้ยอาการเด่น ถ้าเราเจอมันถ้ามันมาจริงนะป่านนี้มันมานานแล้ว มันไม่มีอยู่จริงหรอกไอ้ออมสินไอ้ทองไอ้คนทอไอ้ นั่นน่ะ อย่าไปแคร์มันเยอะออมสิน
ถ้าเราเจอมันเราก็แค่กระโดดต่อยหน้ามันใช่ไหม
เราจะกลัวมันทำไมว่าเรามีสองมันมีหนึ่งออมสิน
แต่มันมีสี่ <laughs> มันแยกร่างได้
สิ่งเหนือธรรมชาติเลยจะสู้ผู้เล่นไหน
ผู้เล่นอมตะเว้ย
พวกกูตายเกิดได้
นอกจากว่ากูจะโดนแบน
มึงเดี๋ยว ออมสินพี่คิดออกแล้วพี่ทำไง
อะไร
อะไรผมได้ทำการพิมพ์ไปประมาณนี้นะฮะ คุณคิดนายคิดว่าฉันกลัวนายเหรอโผล่มาเด็ฉันไม่กลัวนายหรอก ประมาณนี้นะฮะ อะไรวะ อะไรวะอะไรของมึง มึงพิมพ์ไปประมาณนี้
คือตอนนั้นอ่ะผมเปิดไมค์อยู่พอดีแล้วพี่พูดอะไรครับผมก็จะพิมพ์ไปประมาณนี้แล้วครับ <laughs> และทีนี้มันขึ้นอย่างนี้เลย มึงออกมาไอทอเบคอน
เรียกได้ว่าท้าทายสุดชีวิตนะฮะ เพื่อคอนเทนต์มันจะมาจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
มาดิ
แต่เชื่อผมคือผมว่ามันไม่น่ามาหรอกโอ้ยอ่อนๆอย่างมันนะเนาะ
กูไม่กลัวหรอก
ใช่ไหมออมสิน
ใช่ มึงคิดว่ากูกลัวเหรอ แน่จริงมึงเปลี่ยนหน้ากูให้ได้ก่อน มึงเปลี่ยนหน้ากูให้เป็นทอเบคอนดิ
พิมพ์ท้าทายขั้นสูงสุดเว้ยออมสิน พี่เชื่อเว้ยมันก็เป็นแค่ creepypasta มาหลอกเด็กนั่นแหละ
อืมเฮ้ย
อะไร
เมื่อกี้กูเห็นอะไรแวบ
โอ้ยออมสิน มันไม่มีจริง เข้าใจไหม อะไรวะ
เมื่อกี้กูเห็นอะไรแวบวับแวบวับแล้วก็ไปอ่ะ
พี่ก็เห็นเหมือนกันเนี่ยกูเห็นตรงนี้เลยเนี่ยพี่เห็นจังๆเลย
ผมเห็นตรงนี้เลยเนี่ย
มีใครเห็นผมไหมมันยืนอยู่นี้เลย
น่าแปลก โผล่มาตรงหน้ากูนี่
มอมสินมึงเขียนเป็นโทรมาหน้ากูดี โทรมาตรงหน้ากูดีอะไรของมึงเนี่ย
คุณโผล่มาตรงหน้าฉันเลย เบอ ออกเด็กแน่ๆเลย
เรียกได้ว่าด่าทอเบคอนยับนะฮะ
มึงก็แค่คนหลอกเด็ก
คนก็เฮี้ยแล้วเสียงมันเป็นผีเว้ย ใครเห็นมันโผล่มาจนฉากไหนก็พิมพ์บอกผมด้วยนะฮะแล้วก็แนบลิงก์เวลาไว้ด้วย ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามันกลัวผมกับออมสินหรือเปล่าเพราะว่าเราอยู่กันสองคน เหรอวะ
เหมือนกูเห็นอะไรตรงนั้นอีกแล้ว ตาฝาดไปนั่นแหละ
หรือว่า
โผล่มาให้กูเห็นดิ กูทนไม่ไหวแล้วกูเปลี่ยนภาษาแล้ว
อะไรของมันวะโอ้ไม่
มึงโผล่มาดิ มาดิ วันเพลงไม่ได้ที่สอง
อย่าเอาครีมใส่พัดลมลูกพัดลมเรามีแค่ตัวนี้
เมื่อกี้อะไรวาร์ปอยู่ตรงสวนกู มันน่าจะตาสว่างไปเองแหละ กูเริ่มหลอนแล้วตอนนี้ ตาหลอนแล้วตอนนี้ โผล่มาแบบไม่วาร์ปดิ โผล่มาแบบไม่วาร์ปดิ
สวัสดีครับ โอ้ลาทานพอดีเลยนะ จะได้กินขนมพอดีเลย
ล่าท้าผีในเกมครับ
มา
น้องการสวัสดีพี่พลอยยังลูก
สวัสดีครับ เอาละเดี๋ยวซิว่ามันจะเจอผีหรือเปล่า
สามแล้วสู
ทีนี้
แน่จริงก็โผล่มาดิ แน่จริงก็โผล่มาตรงสวนเลย
อะไรของเขาเนี่ย
บอกว่าให้
โอ้ my god no ไม่ไปอยู่นี่ออกไป get out get out
อะไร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 
โอ้ยล่าท้าผีอยู่ไปก่อน
ล่าท้าผีในโรบอก
โอ้ย
คิดถึงอ้อยอ้อยคิดถึง
เจ็บ
ดูสิเอ้าทำแล้วอย่างนี้เนี่ยอุตส่าห์คิดถึงเนี่ยอุตส่าห์มาหาเนี่ย
ไปกันไป
พี่กันได้ซัด
ไม่ ไปสิเล่นตามปกติมันไม่มีอะไรนะ
แน่จริงก็โผล่มาตรงร้านขายดิ ร้านขายเมล็ดอะ
อะไรผมก็ด่าไปว่ากระจอกว่ะ
ไม่เห็นแล้ว
เรียกว่าด่าไปแต่ละคำอ่ะ
เอาเนี่ยต้องการต้องการเนี่ย โอ้โห
โอ้
อุตส่าห์มาให้เนี่ยโอ้โห
ยลุ
มาจากกรุงเทพเลยเนี่ย
ง อย่าเพิ่งกลัวตัวนี้ได้ไหมเนี่ย
โอ้ยงั้นก็เก็บคืนก่อนลุงแซม
เออ
คุณนวลจะเล่นเกม
อืม
ไปก็ ถ่ายคลิปล่าท้าผีอยู่ไหม
อ๋อ หาคิดอยู่
อารมณ์ยิ่งเสียอยู่ไม่เจอเนี่ย
เดี๋ยวเย็น
ผีมันหายากอย่างนี้
ตัวเองบัตรไอ้ตัวนี้
รู้งี้กูมาแล้ว
เออ
รู้อย่างนี้นะเอารหัสหลักมาเล่นยังดีกว่าอีกเนาะ อะไรของมันวะโอ้ไม่แน่จริง
แน่จริงก็พิมพ์ในแชทดิ
เออออมสินที่ว่านะมันก็เป็นได้แค่ตำนานหลอกเด็กแหละมาปิดคลิปกันปิดคลิปกัน
โอเคครับ
นี่มายืนนั่นหน้าพระสงฆ์เลย ไม่ใช่อีกอย่างหนึ่ง เอาล่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะ ออมสินเป็นไรรีบๆปิดคลิปเถอะ
อะไรวะเมื่อกี้มันเห็นอะไรวาบๆไป
โอ้ยออมสินไม่คิดอย่าคิดมากปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป